สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องฟังไทยฟังลาวนะครับมื้อนี้แบกเป้เลาะคือเก่านะครับ มาเลาะใส สิพาพ่อแม่พี่น้องมาเลาะดงบันย่อนะครับ เป็นปราสาทบันย่อนะครับ เป็นงานบุญบั้งไฟนะครับก็พากันเต้นพะยาวกันของหมอลำดังนะครับหมอลำสิ่งดังธิดารัตน์ดาวดวงใหม่นะครับ เป็นคน จังหวัดยโสธรเฮานี่แหละครับนะครับ บุญบ้านเฮา ม่วนตลอดนะครับ เป็นบ้านย่อบ้านปิดท้ายของงานบุญบั้งไฟครั้งนี้นะครับ เป็นผู้ว่าราชการจังหวัดทั้ง หน่วยงานราชการและก็หน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนนะครับ มาให้ความร่วมมือ มาให้สร้างสีสันของบ้านย่อนะครับนะครับที่ยิ่งใหญ่ขนาดไหนนะแบบเปรอสีผ้าพ่อแม่พี่น้องชมตลอดงานนะครับเมื่อนี้เฮาเบิ่งภาพมุมสูงนะครับเนาะพี่น้องเนาะ ถึงว่ามันก็เป็นอีก เอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งของแบกเปเลาะนะครับ เป็นถ่ายมุมสูง สลับกันระหว่างมุมสูงมุมเตี้ยเนาะ ว่ามันสิได้แบบ feel ได้อารมณ์ขนาดไหนนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสร้างสีสันให้ชาวตำบลย่อนะครับตำบลย่อบุญบั้งไฟบ้านเฮานะครับ มาปิดท้ายของจังหวัดยโสธรนะครับ ซึ่งเพิ่นให้เกียรติบ้านย่อเป็นมือ อ่าเป็นสังล่าปิดท้ายของฤดูกาลบุญบั้งไฟนะครับ ของจังหวัดยโสธรนะครับถือว่าเป็น นิมิตหมายดีๆนะครับ ที่ เฮาได้มาถ่ายทอดสดให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมทั่วโลกนะครับ ว่าบุญบ้านเฮาบุญบ้านย่อที่ตำบลย่อนะครับว่ายิ่งใหญ่ขนาดไหนนะครับนะครับก็ช่วงนี้เฮาก็ถ่ายทอดมุมสูงนะครับ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมบรรยากาศอีกรูปแบบหนึ่งแล้ว แตกต่างจาก ในหลายครั้งที่เคยผ่านมานะครับ ปกติเฮาถ่ายมุมพื้นดินนะครับจะเห็นอีกภาพหนึ่งแต่ว่าคันเฮาถ่ายมุมสูงอีกเฮาก็จะเห็นเอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับหมอลำสำหรับพื้นที่สำหรับวิวทิวทัศน์นะครับ จะสวยสดงดงามขนาดไหนนะครับ ติดตามรับชมกันไปเรื่อยๆนะครับ ก็ถือว่าเป็น สิ่งดีดีงามนะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ที่ได้เข้ามาชม มาติดตามช่องแบกเป้เลาะอีกช่องหนึ่งนะครับ บริษัทจะสนับสนุนกับหนึ่งเศร้านะครับสามารถติดต่องานได้นะครับอย่างของ จังหวัดยโสธรเฮานี่แหละครับ เป็นเวทีขนาดใหญ่ขนาดเล็กเพิ่นมีให้เครื่องเสียงพร้อมนะครับจัดเวทีราคาบ่แพงนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรูปแบบหนึ่งของทางหนึ่งเศร้านะครับ จังหวัดยโสธรนะครับมุมสูงเฮาก็เห็นความแตกต่างความอลังการของชาวตำบลย่อนะครับนี่นะครับ วัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีของชาวอีสานก็ที่อนุรักษ์สืบสานกันไปจนรุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นเหลนรุ่นหล่อนหมดแล้วนะครับ สืบต่อกันไปนะครับหน้าฮ้านเฮามื้อนี้ครับนักแดนเซอร์ต่างๆนะครับเพิ่นก็ เต้นด้วยความสงบเสงี่ยมนะครับนี่แหละครับประเพณีของอีสานบ้านเฮา บ่เคยลืมเลือน บ่เคยจางหายไปจาก พี่น้องชาวอีสานนะครับก็ยังคงอนุรักษ์สืบสานประเพณีงานบุญบั้งไฟงานอิหยังก็ช่างครับขออีชาวอีสานเป็นคนมักม่วนนะครับม่วนได้ตลอดงานนะครับและที่สำคัญเฮาเป็นเพื่อนเป็นมิตรเป็นมิตรภาพที่ดีต่อกันนะครับอ่าเหยียบนิดเหยียบหน่อยซูนนิดซูนหน่อยเฮาก็ให้อภัยกันนะครับอ่าถือว่าเฮาเป็นคนชาวอีสานเฮามาสร้างความสนุกสนานอ่ามาสร้างความบันเทิงเริงใจนะครับเฮาบ่ได้มาอ่าแข่งขันกันการหยังนะครับเฮาถือว่าชาวอีสานเป็นชาวที่อ่ามักความสนุกนะครับและก็เรียบง่ายนะครับวิถีอีสานวิถีชาวบ้านเฮาก็เป็นอีกหนึ่งอ่าที่เป็นควรอนุรักษ์ไว้นะครับผู้ใดบ่เคยมาอีสานนะครับก็มาชมความงดงามของชาวอีสานได้ครับเอกลักษณ์ของเพิ่นก็ถือว่าเป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับเป็นกินหยังก็ได้นะครับอีสานนะครับบ่ได้ถือบ่ได้หยังครับเอ่อถือว่ากันดารถามว่ากันดารบ่อีสานอีสานบ่กันดารนะครับอีสานนี่มีความอาหารการกินนี่ครับมีหลากหลายนะครับพื้นดินพื้นเป็นพื้นที่ราบสูงนะครับแต่ว่ามีแถมว่ามีปลูกข้าวให้คนทั่วโลกได้กินนะครับนี่เป็นคืออีกหนึ่งภาคความภูมิใจของอ่าชาวอีสานนะครับนี่แหละครับเป็นเอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งนะครับซุมื้อนี้เพิ่นสามารถอ่าได้เห็นกันทั่วโลกนะครับนี่นะครับหมอลำเพิ่นบ๊ายบายให้ทางทีมงานของอ่าแบกเป้เลาะนะครับที่ถ่ายทอดให้เพื่อได้
อากาทิตย์พึ่งถิ่นนะคะส่งต่อกันแล้วกันนะคะเพลงมวลๆจากทางสปปลาวจากน้องสิริพรนะคะ
ชมความงดงาม ชมความมุมสูงของนะครับเพื่อเป็น นิมิตหมายให้พ่อแม่พี่น้อง อีกมุมมุมหนึ่งของชาว
เอาฟ้อนเด้อพี่น้องฟ้อนเด้
YouTube เนาะ ที่เป็นเบิ่งกันทั่วโลกนะครับผู้ใดอยู่อีสานผู้ใดอยู่ต่างประเทศนะครับได้มาเห็นความวัฒนธรรมอีสานแล้วก็เห็นความงดงามของชาวอีสานเนี่ยครับมื้อนี้แบกเป้เลาะมาถ่ายทอดเฉพาะอาหารหมอลำเนาะครับเนาะอีกจุดหนึ่งเพิ่นก็ก็จะมีมาให้ชมไปเรื่อยๆนะครับวันนี้เราถ่ายทอดจุดโฟกัสจุดเดียวนะครับเพื่อให้พ่อแม่พี่น้องได้อิ่มเอิบเต็มที่กับหมอลำสาวหมอลำหนุ่มนะครับธิดารัตน์ดาวดวงใหม่นะครับเพื่อให้น้องงามดีๆครับเป็นผู้หญิงที่ผิวสวยนะครับน้องมาหมอลำเสียงดีนะครับของชาวจังหวัดยโสธรเฮานี่แหละครับนะครับแล้วก็วงดนตรีชุดของหนึ่งซาวนะครับของชาวจังหวัดยโสธรด้วยกันนะครับราคาเป็นกันเองนี่นะครับเพิ่นก็มาถ่ายมุมถ่ายหยังกับดาลงดารา
อ
<laughs> ดาราหน้าฮ้านเนาะเออก็งดงามนะครับเป็นความสนุกสนานของชาวอีสานนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับแขกไปไทยมาเพิ่นก็มาเยี่ยมชมนะครับมื้อนี้ถือว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในของทางจังหวัดยโสธรนะครับมาปิดท้ายนะครับรถนี่หลากหลายมากๆครับแบกเป้เลาะก็บ่ได้ไปถ่ายให้ทอดนะครับเพราะว่าก็ได้มาจุดโฟกัสแค่ฮ้านหมอลำนะครับเนาะส่วนอีกมุมหนึ่งอ่ะเดี๋ยวก็สิได้ทยอยทยอยให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมนะครับนี่เวทีหน้าฮ้านนะครับเป็นเบิ่งกลางบู๊เป็นเป็นพันพันหลังนะครับแต่ละจุดแต่ละได้นะพูดกับฮ้านหมอลำอยู่ไกลๆเพิ่นครับพ่อแม่พี่น้องก็สิได้ชมนี่ นะครับเพิ่นก็ช่วงที่
หัวใจเสิงห่วงหาอาวรณ์
แดดช่วงนี้ก็แดดกำลังมานะครับแดดกำลังฮ้อนกำลังเต้นไปเรื่อยๆนะครับ
ยามนอนก็กอดหมอนแทน
เออแรงมันกำลังบ่ได้มีนะครับอีกหน่อย
บอกเคยลืมหมากกระถิน
อีกอีกหน่อยก็ ยาขึ้น <laughs> นะครับก็สิได้เห็นไอ้แดนเซอร์หน้าฮ้านกันเต็มเลยนะครับมื้อนี้ครับอืม
ถึงกินสตอพักใหญ่ ยามกินหมากสตอเถื่อใด ก็คิดใส่หมากกระถินบ้านเฮา
อันนี้เขตปลอด อาวุธนะครับ พ่อแม่พี่น้องอืมเพิ่นมาเพิ่นก็รักสามัคคีกันนะครับบ่มีเรื่องชกต่อยชกตีกันหรอกครับนะครับมื้อนี้
สวัสดีพี่ไทยด้วยนะคะอยากเห็นมือคีย์บอร์ดเต้น
ก็สิสังเกตดู
สบายเต้นให้พี่ไทยดูหน่อย
อ่าหมอลำเพิ่นก็มาเริ่มทยอยมานะครับ
น้องบอกว่าเดี๋ยวจัดให้นะคะ
คนก็เริ่มทยอยมาเดี๋ยวสักพักหนึ่งพิธีเปิดก็สิเริ่มเปิดขึ้นนะครับหมอลำเพิ่นมาให้ยาวก่อนอ่าเวทีนะครับอ่านี่เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมเนาะสำหรับนักดนตรีเพิ่น
ทักทายทุกท่านนะคะ
นะครับแขกไปไทยมาอ่าทางอื่นทางไกลนะครับกล้องไกลก็เรียนเชิญอ่าชมงานบุญบั้งไฟบ้านย่อนะครับเพิ่นจะจัด อ่าเรื่อยๆทุกปีนะครับกับจัดจัดยิ่งใหญ่เป็นนัดปิดท้ายนะครับถ้าบุญบั้งไฟจังหวัดยโสธรกับเสาร์ที่สองของเดือนอ่าพฤษภาคมนะครับ
ยังดังก้อง อยู่วอนวอน วอน วอน วอนวอน
พฤษภามิถุนากรกฎาบ้านย่อก็สิเป็นประมาณ
หัวใจซึ่งห่วงหา
สองสามเดือนนะครับ
อาวรณ์ ยามนอนก็กอดหมอนแทนอา
อ่าเวลาจุดบั้งไฟเพิ่นก็สิขอเจ้าหน้าที่นะครับในส่วนของ
ย
อ่าเรื่อง
บอกเคยลืมหมากกระถิน
ของ การบินนะครับเพิ่นก็สิได้ว่าณจุดนี้เป็นจุดที่เป็นจุดแข่งขันบั้งไฟนะครับอ่าก็
ถึงกินสตอพักใหญ่ ยามกินหมากสตอเถื่อใด
เรื่องสายการบินมันก็ อาจจะเป็น เส้นทางการบินเส้นทางหนึ่งนะครับเพื่อให้
ก็คิดใส่หมากกระถินบ้านเฮา
อ่าทางการบินเพิ่นได้เพื่อเพิ่มความสะดวกสบายเฮาก็
คน
ปลอดภัยกันทั้งสองฝ่ายนะครับนะครับอันนี้หมอลำเพิ่นก็
เอ้ ยคน คนหูเบาเอาง่าย
ยาวๆกันตลอดเลยนะครับนะถือว่าเป็น
สั่งให้รอคงบ่
อีกแสงสีสันให้กับชาวตำบลยอนะครับชาวงานเดินงานบุญบั้งไฟบ้านยอตำบลยออำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรให้ยิ่งใหญ่
ถึงตาย สิโวยวายอย่างเด ผู้บ่าว อดใจรออีกจักปี
กันต่อๆไปนะครับซึ่งแบกเป้เลาะกะ
ถึงปีนี้นัดกันแล้วฟ้า
มีโอกาสได้มาถ่ายทอดความงดงามความสดความ
ปีสิมาจังพอกันน้อเฮา
สบายใจ นะครับพี่น้องได้มาเที่ยวก็อิ่มเอิบปลื้มใจนะครับได้
น้องอาสิตามขึ้นถิ่นกระถิน
ชมความงดงามความสร้างสีสันนะครับมื้อวานนี้เป็นมื้อ
เอฟซีเสื้อเขียวจ้าป้าดหอดเอฟซีขนาดคอยยืนบังอยู่ก็ได้
มื้อแห่นะครับเดี๋ยวแบกเป้เลาะสิเอาลงมาให้เบิ่งแน่นอนพี่น้องทยอยลงอยู่นะครับ
เพิ่นยังกล้าเหลียวเห็นอยู่เนาะ
ว่าเสียสวยสดงดงามขนาดไหนครับมีทั้งมุมสูงมุมต่ำมุม
สวัสดีพี่ไทยนะคะมาแจมจากมือได้อาย
ต่างๆนะครับมุมซ้ายมุมขวานะครับ
ขอบคุณค่ะอาเศร้าเมอยสกอนนะคะ
แบกเป้เลาะก็ถือว่าเอ่อมาสร้างสีสันเป็นคนบ้านย่อนะครับเป็นคนอำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรเฮานี่นะครับผมโดยนายกของเสน่ห์นะครับเพิ่นสิสร้าง
ลองสองเพลงกับเมอยนะคะ อาสวัสดีพี่ไทยด้วยนะคะหัวหน้าสำนักงานเฮาพี่ไทยพยาชัยนะคะจากทีม
สีสันให้บ้านย่อเฮาทุกปีนะครับนายกอบตของชาวตำบลย่อนะครับนะแล้วก็ฝ่ายรักฝ่ายทางผู้ใหญ่บ้านนะครับแล้วก็ ทางกำนันตำบลต่างๆนะครับเป็นมา สร้างสีสันให้บ้านย่อเฮานะครับเพื่อให้เป็นความนี่ครับนักนักแดนเซอร์เฮาก็เริ่มทยอยออกทยอยออกมาหน้าเวทีนะครับนักแดนเซอร์มืออาชีพนะครับ ของชาวตำบลย่อนะครับ ผู้ใดที่ไปแข่งขันไปต่างประเทศต่างหยังเพิ่นถึงเวลาเพิ่นก็สิกลับมานะครับ ทั้งไปทำงานทั้งต่างถิ่นต่างใดเพิ่นถึงเวลาบุญบั้งไฟเพิ่นก็สิพามาร่วมตัวกันนะครับ นี่เป็นอีกหนึ่งมุมมองของชาวอีสานนะครับ ที่รักถิ่นรักฐานนะครับ ถึงเวลาความสนุกได้พ้อพบหน้าพ่อแม่นะครับ เป็นสร้างสีสันให้ ทางจังหวัดทางอำเภอทางตำบลเฮานะครับ นี่แหละครับเป็นความหวังของชาวตำบลเฮานะครับ ลูกเต้าเหล่าแก่มันก็มากลับมานะครับสำหรับคลิปช่วงนี้ก็แบกเป้เลาะก็สวัสดีครับ